สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมารดน้ำต้นมะเขือแล้วก็ต้นพริกนะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางค่ะ เดี๋ยวพามาชมต้นมะเขือก่อนนะคะ มะเขือต้นนี้นะคะ ต้นยังไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เขาเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะทุกคน แล้วต้นก็แข็งแรงด้วยนะ ดูจากลักษณะของใบนะคะ ใบชูตั้งนะคะ มีความกรอบแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ใบหนาด้วย วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาบำรุงต้นมะเขือต้นพริกที่ปลูกอยู่ในกระถางนะ นี่ค่ะ พริกก็มีห้ากระถางด้วยกันค่ะ ต่ายจะใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะที่ได้ทำการหมักไว้แล้วนะคะ วิธีการหมักต่ายก็ได้ทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ สามารถย้อนชมได้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำหมักขี้วัว ตัวนี้เนี่ยนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์อะไรเลยนะคะ คือเป็นแบบสูตรอย่างง่ายค่ะทุกคน สูตรอย่างง่ายนะ หมักครบหนึ่งวันก็นำมาใช้ได้เลยค่ะ น้ำหมักขี้วัวประโยชน์เขาเยอะค่ะ มีไนโตรเจนสูงนะ วิธีการทำเดี๋ยวต่ายจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือต่ายเอาขี้วัวใส่ลงในตาข่ายแบบนี้มัดปากตาข่ายให้เรียบร้อย แล้วก็เอาใส่ลงในภาชนะนะคะ อย่างเช่นครุถังนะคะ หรือกระมังก็ได้ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมขี้วัวที่เราใส่ไปนั่นเองค่ะ นี่นะคะ พอเอ่อเติมน้ำลงไปแล้วเราก็ทำการหมักไว้แบบนี้แหละ หนึ่งวันค่ะเพียงหนึ่งวันก็นำมาใช้ได้เลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาใช้กันค่ะ นี่ค่ะ น้ำหมักขี้วัวแก้วนี้เลย ประโยชน์เยอะค่ะ มีไนโตรเจนสูงนะ ต่ายก็จะตักแก้วนี้มาเทลงในกระแป๋งที่เตรียมไว้ค่ะ กระแป๋งนี้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะทุกคน น้ำซาวข้าวนะคะ อ่าน้ำซาวข้าวจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เต็มกระแป๋งขนาดนี้นะ ก็สักประมาณเกือบ เอ่อ ประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ ครึ่งกระแป๋งแล้วต่ายก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไป ใครมีน้ำซาวข้าวเก็บไว้หนึ่งวันหรือสองวันเนี่ยนะคะ เอ่อ หนึ่งมื้อหรือสองมื้อนะ มื้อเช้ากับมื้อเย็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าหุงข้าวทานเองอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ น้ำซาวข้าวเอามาใช้ประโยชน์รดพืชรดผักได้ค่ะ หลังจากที่เราผสมกับตัวน้ำหมักขี้วัวแล้วนะคะ ก็ราดรดได้เลย นี่ประมาณถังละหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วนะคะ รดไปได้เลยค่ะ รดพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะทุกคน ช่วยให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ แข็งแรงเลยสำหรับต้นมะเขือที่ปลูกอยู่ในกระถาง น้ำหมักขี้วัวมีไนโตรเจนสูงค่ะ ก็จะช่วยให้พืชผักใบเขียวนะ ใครที่ปลูกพืชผักแล้วมีปัญหาเรื่องใบเหลืองนะ ก็ลองใช้น้ำหมักขี้วัวดูได้ค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องพืชใบเหลืองได้ดีเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ น้ำหมักขี้วัวเนี่ยประโยชน์เยอะค่ะ นอกจากที่เราจะทำหมักไว้ใช้รดพืชรดผักแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำน้ำหมักตัวนี้มาใช้ในการปรุงดินได้ด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ แก้วนี้นะ ใช้บำรุงต้นพืชต้นผักได้ดีเลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะเอาน้ำหมักขี้วัวแก้วนี้ไปผสมกับอีกกระแป๋งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรดต้นพืชต้นผักอื่นๆของต่ายด้วยค่ะ ต้นมะเขือนี้นะคะ ไม่ได้ปลูกในกระถางนะ มาปลูกในล้อยางค่ะ เราก็ราดรดไปได้เลย เมื่อสักครู่ต่ายก็ได้ผสมน้ำหมักขี้วัวไปแล้วนะคะ ต้นนี้ออกดอกแล้วค่ะทุกคน ทางนี้ก็กำลังจะเริ่มเริ่มออกดอกนะนี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็ออกดอกแล้วเช่นกันค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังมีเหลืออยู่นะ เดี๋ยวไต่เอามารดผักบุ้งต่อค่ะ ผักบุ้งในล้อยางอันนี้นะคะ เป็นการปลูกโดยการชำรากค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งที่ได้ชำรากไปเกิดดีเลยค่ะทุกคน ติดทุกต้นเลย วัชพืชก็เกิดเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อยๆถอนออกนะ วัชพืชนี่เกิดดีจริงๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยพวกหญ้าเนี่ยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาราดรดเลยค่ะ ราดรดด้วยน้ำหมักขี้วัวที่ผสมกันกับน้ำเปล่านะคะ อ่า พอดีว่าเหลือน้อยแล้วแต่ขออนุญาตเทราดไปเลย นี่ค่ะบำรุงต้นผักบุ้งค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ก็ลองลองทำตามดูได้นะคะสำหรับน้ำหมักขี้วัวนะคะทำง่ายประโยชน์เยอะค่ะ ที่แน่ๆเลยนะคะ เขาจะช่วยเรื่องการบำรุงดิน บำรุงต้นพืช เร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาพืชใบเหลืองด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ